เทียนอยู่ไหมเทียน เทียนอยู่ไหมครับ ที่จะออกไปรับได้ นะครับเราเองก็ได้อำนวยความสะดวก
ขาไม่ออกว่าเป็นผู้ประสบภัย
ดูออกมาด้านนอกเลยครับ ออกมาเลยนะออกมาเลยครับ
ครับฝั่งนี้มันจะเป็นคลองแต่ว่ามีสะพาน สะพานข้ามต้องลง
อ๋อสะพานเล็กๆเนาะ
เดี๋ยวเขารับออกมาเดี๋ยวเขารับออกมาแล้วมาข้างนอกเดี๋ยวถ่ายรูปด้วย นะครับท่านนี้นะครับก็เป็นคนป่วยนะครับไม่สามารถที่จะออกไปรับถุงยังชีพพระราชทานด้านนอกได้นะครับ เราก็รับด้านนอกนะ ได้ไหมครับได้ไหมครับ เพราะว่าท่านเป็นคนป่วยอยู่นะฮะ
ยายครับคุณสุดารัตน์เกียรติ ผู้แทนพระองค์นะครับมาเยี่ยมหมู่บ้านครับ
เดี๋ยวผมกลับเรียกแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นเรือ
ยายไหวไหม ขาไม่ดีไม่เป็นไรไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ยายไม่ต้องลุก นะคะ
น้องฟังครับ
โอเคได้
ถ่ายในว่าของพระราชทานนะคะนะเอา ยกขึ้นนิดนึง เดี๋ยวยกนิดนึงให้ถ่ายรูปของพระราชทานให้
ถ้าอย่างนั้นได้วันนั้นให้เขาให้ผมเซ็นมันผิดรัฐธรรมนูญ
สองชุดครับสองชุดนะฮะ ท่านสสสองชุดครับ
สองชุด
โอเคเดี๋ยวให้
พอดีอีกท่านหนึ่งนะครับป่วยไม่สามารถที่จะลงมาได้นะครับ
ได้มา
นะครับท่านคุณหญิงสุดารัตน์นะครับท่านก็ยังจำกันได้นะครับ
ได้
ท่านเองก็ได้มา ทำประโยชน์หรือว่าทำความเจริญให้กับชุมชนของเรานะครับ ที่ผ่านมาวันนี้ท่านเองก็
เอาชูชีพ
ไม่ลืมชุมชนเรา
ให้จุฬาเขาดูด้วยนะ
เป็นผู้แทนพระองค์
ถ่ายให้จุฬาเขาดูด้วยนะ
นำสิ่งของมานะครับเยี่ยมเยียนพ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเราในวันนี้นะครับ
เป็นสิ่งของพระราชทานจากคุณกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะคะ
เดี๋ยวมีใครอยู่บ้านไหมเนี่ยมีใครอยู่บ้านบ้างไหมพ่อเพียรมีใครอยู่ไหม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ น้ำก็ลงไปประมาณสัก10 เซนแล้วนะครับทีแรกสูงกว่านี้นะครับท่วมกระสอบทรายเลยนะฮะ ลงเลยครับ รอรับด้านล่างด้วยนะครับ ประธานจากคุณสุดารัตน์ด้านล่างนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับท่านผู้มีเกียรติครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันวดีมาเป็นผู้แทนพระองค์นะฮะมาเยี่ยมเยียนท่านครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับ
ถนนรถวิ่งเลย
ตรงนี้ชุดหนึ่งครับท่านสสครับ ครับวันนี้นะครับท่านสสสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับท่านเป็นผู้แทนพระองค์นะครับนำถุงพระราชทานนะครับถุงยังชีพพระราชทานนะครับ มามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนของเรา ท่านเองก็ยังจำคุณหญิงสุดารัตน์ได้นะครับชาวชุมชนริมคลองลำเจ็ดไม่เคยลืมท่านเลยนะครับท่านเองก็ได้ทำประโยชน์หรือว่าความเจริญให้กับชุมชนของเราด้วยดีเสมอมา วันนี้ท่านเองนะครับก็มีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้องในชุมชน ท่านเองก็ได้เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพมามอบให้กับชุมชนเราด้วย
ให้กำลังใจ
เพราะว่าส่วนมากแล้ว
แล้วอยู่ชั้นบนเอา อันนี้เป็นที่นะคะเผื่อฉุกเฉินในของจุฬาทำให้และนักศึกษาจุฬาทำ แจ้ง นะคะเดี๋ยวขอเขานะคะ อ๋อนี่ไม่เยอะเหมือนกันนะ